ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่อลิอันซ์อารีนานะคะโดยเกมนั้นสามารถตัดสินได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยทีเดียวเมื่อเรอัลมาดริดได้ประตูนำห่างถึง สามศูนย์ จากการโหม่งคนเดียว สอง ประตูของซูกิโอ ลามอสแล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดทำให้เขาเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้ถึง สิบห้า ประตูในรายการนี้ก่อนที่โรนัลโดนะคะจะทำประตูที่ สิบหก ในครึ่งหลังให้เรอัลมาดริดชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สี่ ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ หลังจบเกมนะคะคาร์โล อันเชลอตติบอกว่าเป็นอีก
Fue un partido perfecto, sobre todo la primera parte, donde
ครั้งที่ทีม สามารถชนะทีมที่แข็งแกร่งได้ทุก คนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนใน
hemos uh,
ที่สุดสามารถ
defendido muy bien, más arriba,
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้ง แรกในรอบ
comparándolo con la partida de, con el partido de ida, y después uh,
สิบสองปี ซึ่งนี่ทำให้ เขารู้สึก ภูมิใจและหวังว่า
utilizando muy,
ลูกทีมจะเล่นด้วยทัศนคติเดียวกันนี้ใน
una contra
นัดชิงชนะเลิศ
muy, muy eficaz,
เรอัลมาดริดค่ะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศล่าสุดในปี
una contra siempre con, con pase, con pase al suelo,
สองพันสองซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์สมัยที่ เก้า
eh, disfrutando a la
ด้วยการเอาชนะเลเวอร์เซน ไป สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนี่ก็เป็นคำพูดของทีมที่สมหวังเลยค่ะขณะ
velocidad de los delanteros.
ที่คนอกหักอย่างเป๊ป
Is a
กวาร์ดิโอลากุนซือบาเยิร์นก็บอกว่าทีมของ
is a tough tough Nacht für, für uns, für mich, für die,
เขาทำได้ แย่มากในครึ่ง แรก
für die Spieler.
แตกต่างกับนัดแรกที่ มาดริดที่สามารถควบคุมเกม
Ich bin sehr
ไว้ได้
bleiben, ich bin sehr stolz auf meine, meine Spieler, meine Mannschaft, aber
โดยบา เยิร์นไม่แพ้ใคร ในแชมเปี้ยนส์ลีกเก้านัดก่อนที่พวกเขาจะแพ้ให้กับมาดริดทั้งสองนัด สำหรับรอบชิงชนะเลิศที่ลิสบอนค่ะเรอัลมาดริดก็จะรอพบผู้ชนะระหว่างเชลซีกับอาตเลติโกมาดริดซึ่งหากพบเชลซีก็จะเป็นการเจอทีมเก่าของกุนซือทั้งสองก็คืออันเชลอตติแล้วก็โชเซ่โมรินโญ่ค่ะ คืนนี้นะคะเชลซีจะกลับมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ค่ะหลังจากนัดแรกบุกไปเยือนเสมออาตเลติโกมาดริดมา ศูนย์ศูนย์ มูรินโญ่ยืนยันแล้วนะคะว่าปีเตอร์เช็คผู้รักษาประตูมือหนึ่งจะไม่ได้ลงเฝ้าเสาในเกมนี้แม้ว่าจะได้ลงฝึกซ้อมกับทีมไปแล้วก็ตามส่วนจอห์นเทอร์รี่ที่ไม่ได้ลงเล่นเกมลีกนัดเกมลีกนัดที่ชนะลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ ก็หายเจ็บแล้วและมูรินโญ่ยืนยันจะส่งเทอร์รี่เป็นตัวจริงด้วยค่ะแต่ว่าก็ต้องรอตัดสินใจในรายของเอดองอาซาว่าจะส่งลงสนามด้วยหรือไม่หลังจากที่เจ็บไปนานตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองกับปารีสแซงต์แชร์แมง
La confianza que tiene que tener un, un jugador, y en este caso los chicos, como los ven,
ขณะที่ดิเอ โกซิโมเน่ค่ะกุนซือของแอตมาดริดออกมาปกป้องแท็กติกของมูรินโญ่ที่
están muy entusiasmados, muy ilusionados
เน้นเกมรับเป็นหลักโดยซิโมเน่บอ
y obviamente harán un partido.
กว่าเขาเชื่อใน
Uh, a team that also has a lot of individual players such as Eden Hazard, Oscar, Eto'o, William.
แนวทางการทำ ทีมที่แตกต่าง กัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นอย่างไรให้ทีมของคุณชนะ นัดนี้ติโบกูตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมตราหมีซึ่งยืมมาจากเชลซีจะลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่ย้ายมาจากเก่งทีมในลีกเบลเยียมซึ่งซิโมเน่เชื่อว่ากูตัวจะสามารถรับมือกับความกดดันได้แม้ว่าอายุยังน้อยค่ะโดยการแข่งขันจะเริ่มเตะเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นเดิมแล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะไปแข่งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ